No, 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 no. Yeah, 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 yeah. Uh, no, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again.
ก็สวัสดีครับ อยู่กับพี่บิ๊กช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับ และตอนนี้พี่อยู่กับบนเว็บ GodLike นะครับ เว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับ และเว็บตอนนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดและก็ติดตั้งผ่านระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ได้แล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับเว็บไหนนะครับที่สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันได้นะครับ ถือว่าเป็นเว็บที่ปลอดภัยนะครับ พอได้รับการจดทะเบียนเชิงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่จะมาเติมเครดิตให้น้องๆดูนะครับ สามารถเติมได้ทั้งพร้อมเพย์ธนาคาร True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นในส่วนของ True Wallet นะครับ กด Copy มานะครับ นี่นะครับ เข้าไปแล้วก็กดวางนะครับ โอนเงิน ห้าสิบ บาทผ่าน True Wallet นะครับ ไปยังหมายเลขบัญชีนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้น้องๆเอาหมายเลขอ้างอิงนะครับ มาใส่นะครับ นี่นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์เก้าหกเก้า อันนี้นะครับ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าเลยนะครับ เครดิต ก็นี่นะครับ เครดิตใต้ล่างวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ห้าสิบ เครดิตนะครับ ตอนนี้นะครับเพชรพี่มี
Okay.
หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ว่าจะได้เลยหรือเปล่านะครับ ก็ให้น้องๆเลือกสุ่มเพชร Free Fire นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สุ่มครั้งละ สิบ เครดิตนะครับ ครั้งแรกนะครับ ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับ โอ้โห โคตรเยอะครับ เดี๋ยวสุ่มอีกทีนะครับ มีอยู่ สี่สิบ เครดิตต่อเลยนะครับ มันเป็นแอปพลิเคชัน โอ้โห ไม่ได้นะครับครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันนะครับน้องๆ แล้วก็ได้รับการจดทะเบียนที่ถูกต้องนะครับ rate drop มันเลยดีนะครับ เฮ้ย นี่ หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับ พี่บอกเลยนะครับ แอปไหนที่มีแอปพลิเคชันนะครับ เว็บไหนที่มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดนะครับ สุ่มออกดีมากนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ น้องๆคนไหนที่อยากให้พี่สุ่มนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่สุ่มให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมานะครับ โอ้โห คราวนี้ไม่ได้นะครับ อ้าวหมดแล้วนะครับ เครดิตหมด ก็สำหรับเว็บนี้นะครับ สุ่มเสร็จแล้วก็เพชรเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็มาสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ GodLike นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งได้เลยนะครับน้องๆ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ฝากน้อง TikTok นะครับ YouTube แล้วก็ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปพี่ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ยังไม่ได้แจกเพชรนะครับ ต้องรอให้กิจกรรมอัปเดตเข้ามานะครับ ที่พี่พี่ถึงจะอัดคลิปนะครับ แล้วก็แจกเพชรกลาง stream นะครับ ก็
Okay.
แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรในช่องพี่นะครับ ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ลงคลิปนะครับ กิจกรรมอัปเดตเข้ามาพี่ก็มาแจกเพชรให้ เหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้พี่จะมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมที่จะเข้าในส่วนของเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับ เป็นกิจกรรม Booyah Day นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าในส่วนของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาหลังจากกิจกรรมโมโคอันนี้เสร็จนะครับ ก็พี่แต่งชุดอันนี้มานะครับครอปบ้านะครับ เพราะว่าในส่วนของชุดนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับชุดครอปบ้าที่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของชุดครอบบ้านะครับน้องๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งชุดสามารถเปลี่ยนได้หลายสีนะครับ ก็มีทั้งสีเหลืองนะครับสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับเออก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดครอบบ้านะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมอันนี้ก็อัปเดตเข้ามานานแล้วนะครับสำหรับชุดครอบบ้านะครับ ก็สำหรับชุดเซตในตำนานนะครับ สามารถ ได้ท่าทางฟรีนะครับท่าทางนำนะครับท่าทางพิเศษนะครับแอนิเมชันปรากฏตัวนะครับ แล้วก็แอนิเมชันกระโดดร่มนะครับ ก็เมื่อน้องได้ชุดนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับท่าทางทั้งสี่ท่าทางเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้สามารถเปลี่ยนได้สี่สีแบบที่พี่บอกนะครับ ก็น้องอาจจะเปลี่ยนในส่วนของ สีนะครับ สีเหลือง สีม่วง สีน้ำเงินนะครับ ก็แล้วแต่น้องเลยนะครับ เปลี่ยนได้ทั้งทรงผมนะครับ เสื้อกางเกงนะครับแว่นตาหรือว่าผ้าปิดปากนั่นเองนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับชุดที่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ แต่ในส่วนของชุดที่มาใหม่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ชื่อว่าในส่วนของชุด อี เอ็ม นะครับ Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ในส่วนของชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ มีในส่วนของท่าเปิดตัวนะครับเออท่าฮิปฮอปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ emote นะครับนี่นะครับ เป็น emote ก็หล่อเท่นะครับ นี้จะเป็นในส่วนของการเข้าล็อบบี้นะครับเออเมื่อน้องเข้าล็อบบี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับ เมื่อยืนรอก็เป็นประมาณนี้ครับ เวลาเช็คนะครับ เวลาเช็คที่ล็อบบี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ จะอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ในวันที่ Booyah Day นะครับ วัน Booyah Day ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประมาณเดือนสิบนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดือนตุลานะครับ เออ น่าจะเดือนตุลานะครับ ก็เป็นในส่วนของชุด Booyah Day อันนี้นะครับ ก็หนึ่งชุดสามารถเปลี่ยนได้สี่สีเหมือนกันครับ มีในส่วนของสีทอง สีฟ้านะครับ นี่ก็เปลี่ยนได้ทั้งทรงผมนะครับ ทรงผมสีฟ้านะครับ เออ เปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ชุดเต็มๆสีฟ้าก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ ก็มีในส่วนของสีม่วงนะครับ เมื่อปลดล็อกในส่วนของ diamond นะครับ เออ diamond ก็เป็นชุดสีม่วงประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุด heroic เป็นสีแดงนะครับ ก็สวยนะครับ น้องๆคิดว่าในส่วนของชุด Booyah เอ้ย ชุดอ่าครอปบ้านะครับ แล้วก็ชุดนี้อันไหนสวยกว่ากัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวพี่คิดว่าในส่วนของชุดนี้มันจะแบบเออปาดเปรียวกว่านะครับ แบบว่า The Flash อะไรประมาณนี้นะครับเออรู้สึกว่าจะผิวๆกว่านะครับ เพราะว่ามันชุดมันเล็กนะครับ ชุดมันชุดมันแบบใส่แล้วมันกระชับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชุดนี้มีทั้งหมดสี่สีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เอฟเฟกต์ก็มีในส่วนของตัวโครงกระดูกนะครับ ออกมาจากเสื้อนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่นะครับสำหรับแอนิเมชันนะครับเปิดตัวแล้วก็ท่าต่างๆนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับชุดที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็ชื่อว่าในส่วนของชุด อี เอ็ม นะครับ BooYah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอัปเดตมาอย่างแน่นอนนะครับน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับวันประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเออวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมนะครับก็น้องๆชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับก็ถ้าน้องคนไหนอยากรู้ว่าหมดกี่เพชรนะครับก็ติดตามช่องพี่ได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะครับว่าหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับสำหรับชุดนั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นชุดในตำนานนะครับชุดที่สองของเกม Free Fire ครับลองหรือว่าหลังมาจากชุดคอบบ้านะครับชุดคอบบ้าก็สวยนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะอ้วนๆไปหน่อยนะครับเออไม่ไม่ผิวเหมือนชุดที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแล้วก็กิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาล่วงหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับเพียงแค่น้องๆกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับกดติดตามนะครับน้องจะไม่พลาดในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ของเกม Free Fire รวมถึงกิจกรรมแจกเพชรในช่องพี่ด้วยนะครับเพราะว่าพี่แจกเฉพาะ เอฟ ซี ที่กดติดตามเท่านั้นนะครับน้องๆคนไหนที่กดติดตามไว้นะครับก็มีสิทธิ์ได้เพชรในช่องพี่นะครับเพราะว่ากดไลค์กดแชร์มันไม่ได้เสียตังค์นะครับน้องๆก็จะได้เพชรอีกด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้ครับอัปเดตคร่าวๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก็เรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็น
นี่นะครับท่าปักธงนะครับ
เอช คิว ไฟว์ Channel
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me.